โอเค
<laughs> Toast ขนมปังปิ้งเห็นไหมคะ เป็นนามนับไม่ได้เนาะเห็นไหมอืม โอเค อ่ะ มีตัวอื่นที่น่าสนใจอีก มาดูตรงนี้นะคะ คุณครูขยายให้ดูนะ โอเค A piece of information เด็กๆรู้จักคำว่า information ไหมคะ information แปลว่า
ความอืมแป๊บนึง
ความรู้ครับ
um no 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 knowledge คือความรู้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอจดคำถามไว้ก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปดูก่อน
อ๋อ information หมายถึงแบบข้อมูล
เก่งมาก
ข่าวสารด้วยครับ
ข่าวข้อมูลค่ะ ถ้า news คือข่าวสารลูก news แบบนี้เด็กๆคะไฮไลท์เก็บไว้หน่อยค่ะ ไอ้คำประเภทที่คุณครูบอกตรงนี้ค่ะ เป็นนามนับไม่ได้นะคะ luggage information news เป็นนามนับไม่ได้นะคะ ใครไม่เคยรู้เนาะไฮไลท์เก็บไว้เลยนะคะ advice คำแนะนำ luggage สัมภาระ เป็นนามนับไม่ได้หมดเลยนะ หนูคำนามคำด้านหน้าถ้าหนูจะนับหนูใช้ a piece of นะคะ news ข่าวสาร advice คำแนะนำ และที่สำคัญ แกเห็น homework ไหม homework ตัวเบ้อเร่อ การบ้านค่ะ เคยสอนแล้วว่าอะไรนะ การบ้านเยอะมากจน นับไม่ถ้วน ใช่ปะ
นับไม่ถ้วน
เออ การบ้านนะคะ ถือว่าเป็น uncountable noun นะคะ การบ้านเยอะมาก คุณครูให้การบ้านเยอะมากจนนับไม่ถ้วนใช้ a piece of นะคะอ่าดูหน่วยนับดีๆ ใครอย่าใส่ a bag of นะ โห หน่วยนับ การบ้านหนึ่งถุง เด็กมีคนใส่มา การบ้านหนึ่งถุง สงสัยจะโดนการบ้าน โดนลงโทษหรือเปล่า ได้การบ้านมาถึงถุง ไม่ได้นะคะ เออ a piece of homework อืมอย่างอื่นเช่น some some อะไรมั่ง some money some petrol some snow snow ก็เป็นหิมะนะคะ หิมะนับไม่ได้นะลูก ใครไม่รู้จด หิมะเป็นนามนับไม่ได้ อ่ะ ดังนั้นคำนามตรงนี้ย้ำเสมอ เป็นนามนับไม่ได้ หนูต้องเอาคำนำหน้ามานับ เช่น a piece of some ก็ได้บ้าง a slice a bag a bottle อะไรก็ตามแล้วแต่ โอเค ทันไหมคะ ใครจดเสร็จแล้วยกมือขึ้น ไหนดูหน่อย ใครจดเสร็จแล้วยกมือขึ้น ตืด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 ที่เหลือไม่ยกแปลว่ายังไม่เสร็จ อ่ะลอกก่อนลอกก่อน <laughs> ลอกกันลอก ไป เรียบร้อย คราวนี้ครูไปแล้วนะ ด้านล่างนะคะ พัตเตอร์เสร็จยังลูก รอพัตเตอร์จด
เสร็จแล้วครับ
อ่า เลื่อนลงมาดูด้านล่างเลยลูก จงเติมคำในช่องว่าง แหม อยากรู้จังเลยเด็กจะจำได้ไหม A kilo of a liter a liter of a cup of a jar of a slice a piece ต่างๆ นานา ใช้ให้เหมาะสมกับชนิดคำนามก่อน ข้อแรกครูช่วยลูก Would you like a จุดจุด of cheese ใช้อะไรดีคะ Would you like a
พี่
a piece เก่งมากค่ะ A piece of cheese หรือ slice ครูให้หมด A slice of cheese อ่า ใช้ slice ก็ได้ ชีสหนึ่งชิ้นเล็กๆเนี่ยนับเป็น piece ก็ได้ แต่ถ้าอยากจะเป็นแผ่นก็เป็น slice เห็นไหมโอเค ที่เหลือทำเองเลยจ้ะ มีสิบข้อ
คุณครู
ว่า
โจทย์แบบเนี้ยผมยิ่งหิวเข้าไปอีก
เออ ยิ่งหิวเลย อ่ะ มีสิบข้อนะคะ อย่าลืมทำต่อข้อเจ็ดหน้าถัดไปนะ อ่ะ ทำเลยค่ะ เหลือใครบ้าง อ่า ได้สามคน โอเค อ่ะ คิมเสร็จยังลูก อ่า กดยกมือแล้ว อ่า มาดูข้อสองค่ะ My father gave me two อะไรเอ่ย of advice two ใช้อะไรดี
พีซครับ
Piece ครับ P I E C E จบไม่จบ
จบ
จบชีวิตทันที ใครเขียนแค่นี้ยกมือขึ้น เอามือขวา ยก
A piece of
โยมมือขวายก
ผมเขียน more
more ไม่มี more นะคะเขาเขากำหนดว่าเป็น two ค่ะที่รัก เราจะไปมงไป more ทำไมคะ ยกมือขึ้น จากนั้นหยิบปากกาแดงขึ้นมาค่ะ เอื้อมไปหยิบปากกาแดงค่ะ เอื้อมไปหยิบปากกาแดงขึ้นมาค่ะ เอื้อมไปหยิบปากกาแดงมาค่ะ ยกมือแล้วเอื้อมเอื้อมหยิบปากกาแดงขึ้นมาค่ะ จากนั้น ขีดเส้นใต้คำว่า two ค่ะ ขีดเส้นใต้คำว่า two ค่ะ เอาปากกาแดงขีดเส้นใต้คำว่า two ค่ะ เขาพูดถึงกี่ชิ้น ยังอีกยังอีก กี่ชิ้นเก่งมาก
สองชิ้น
สองชิ้น piece ต้องทำยังไง
เติมเอสค่ะ
เก่งมาก หยิบปากกาแดงด้ามเดิมค่ะลูกค้า เติม S ค่ะ โยก อ่า จะได้จำได้ใส่สีแดงไปเลยค่ะ มงคลนะคะ สีแดงเป็นสีมงคล ใส่ไปเลยค่ะ ดีมาก สีมาก สีแดงเลยค่ะ ใครผิดไม่ต้องกลัว ผิดเป็นครูค่ะ ผิดเป็นครู ตอนนี้ผิดเยอะจนเป็นผอแล้วค่ะ <laughs> เร็วค่ะ ผิดเยอะมากจะเป็นผอแล้วค่ะ เร็วค่ะ อืม ถัดไปข้อสามค่ะ Could you buy a ซื้ออะไรดีคะ ซื้อนมค่ะ
A cup.
แก้วหนึ่ง เฮ้ย ปุนแกซื้อนมแก้วเดียวเลยเหรอ เอา make sense หน่อยไหม
A bottle.
Bottles ถูกต้อง
Bottle.
bottles เก่งมาก B O T T L E ขวดเดียวนะ ไม่ต้องเติม S นะคะ ข้อสี่ค่ะ That was a difficult
ผมไม่รู้อันนี้
การบ้านนับยังไงล่ะ สอนไปแล้ว นับยังไงน้องกันลูกช่วยครู นับยังไง น้องกันตอบอะไร
Uncountable. Piece.
Piece เก่งมาก P I E C E
ข้อห้าอืม bottle เหมือนกัน
Bottle Would you give me คุณช่วยส่งน้ำมาหนึ่งขวดอ่ะอันนี้คุณครูให้ มีเด็กตอบอย่างอื่นไหมคะ Glass a glass of water คุณครูให้ โอเค มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มี โอเค Luggage น้ำนับไม่ได้
ค่ะ Piece ค่ะ
Piece ค่ะ เก่งมาก มีเพื่อนช่วย แต่คราวนี้ ใครเขียน piece แบบนี้ยกมือขึ้น เอาอีกแล้วครูปุ๊กเอาอีกแล้วครูปุ๊กเอาอีกแล้ว เอื้อมไปหยิบอะไร คิม รู้เลย เอื้อมไปหยิบอะไร
ปากกาแดง
ถูกต้อง เอื้อมไปหยิบปากกาแดงมาเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ เขาถามจำนวนเท่าไหร่ แปลว่าต้องมากกว่าหนึ่ง how many pieces ปากกระแดงที่รัก ปากกระแดง <laughs> โอเค ไปต่อข้อเจ็ดครูยังไม่เรียกใครอีกอะพัตเตอร์ ช่วยครูลูกข้อเจ็ดค่ะ อ่า I need a piece of มีเพื่อนช่วยอีกแล้ว ไม่ใช่ฟ้าใสตอบใช่ไหม น้ำฟ้าลูกช่วยเพื่อนตลอด A piece of information ข้อสิบ ข้อสิบ การก้าวลูกการก้าว I would like half a อะไรเอ่ย of coffee please half a กาแฟนะเป็น
ครับค่ะ
ครับ
ครับ ครับ
เก่งมาก นับเป็นค่ะได้ไหม ค่ะ ทำไมต้องครับอ่ะ เออ แบบ ทำไมต้องเป็นผู้ชายด้วยครับ ครับ อ่ะ ค่ะ ไม่ได้หรอคะ <laughs> ไปแล้ว เล่นมุกเบื่อแล้ว อ่ะ แบบฝึกหัดถัดไปจ้า จับคู่นะคะ Match on the left with the things on the right จับคู่ ถ้าโยงเส้นอาจจะดูมั่วซั่วไปนิดนึงตาลาย เด็กๆสามารถใส่ตัวอักษรได้ เช่น C B อันนี้เอา F อันนี้ A G อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ข้างหลังได้ โอเคปะอ่ะ ทำเลยค่ะ